สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งทิพย์ ติยานนท์สุขาหรือว่าพี่นกนะคะ ตอนนี้สังกัดกลุ่มงานสารนิเทศสำนักประชาสัมพันธ์ค่ะ ตอนนี้นะคะจะมานำเสนอลักษณะของสื่อประเภทใหม่นะคะ เป็นสื่อดิจิทัลชื่อว่า Digital Signage มันจะมีความเป็นมายังไง น่าสนใจยังไง เดี๋ยวเราตามไปพูดคุยกันค่ะ สื่อ Digital Signage นะคะ เป็นสื่อชนิดหนึ่งค่ะ เกิดจากการผสมผสานสื่อทางสารสนเทศ ร่วมกับการสื่อสารของการประชาสัมพันธ์ค่ะ เป็นการนำเสนอคอนเทนต์ต่างๆ ที่เรามีอยู่นะคะ คอนเทนต์ที่จะสร้าง การเผยแพร่ประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาสถาบันนิติบัญญัติต่างๆนะคะ เพื่อให้เกิดองค์ความรู้ที่น่าสนใจชวนติดตามทันสมัยค่ะ คอนเทนต์นี้นะคะก็ออกแบบมาในรูปแบบของภาพนิ่งก็ได้ ภาพเคลื่อนไหวก็ได้ เป็นวิดีโอก็ได้นะคะ มัลติมีเดียต่างๆค่ะ สื่อต่างๆนี้มีอยู่ใน Digital Signage ค่ะ สืบเนื่องจากองค์กรของเรานะคะ ต้องการพัฒนาเพื่อการเข้าสู่การเป็น Smart Parliament ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องต่อยอดเรื่องนี้ค่ะ ขึ้นสู่การเป็นรัฐสภาดิจิทัลค่ะ ซึ่งสื่อ Digital Signage ได้ตอบโจทย์ได้ดีมากๆค่ะ ถามว่ามันดียังไงคะ เกี่ยวกับการใช้สื่อชนิดอื่นที่มีอยู่ดีมากๆเลยนะคะ สมมุติว่าเราผลิตหนังสือใช่ไหมคะฝ่าเราจะผลิตใช้กระดาษเท่าไหร่นะคะ ใช้เวลาดำเนินงานเท่าไหร่ แต่ Digital Signage ไม่ต้องขนาดนั้นนะคะ ทำได้ประหยัดเวลาทำได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ แล้วสื่อ Digital Signage ในสภานะคะ มีมากมายเลยค่ะ สวยงามน่าจดจำติดตาตรึงใจนะคะ และที่สำคัญดำเนินการตามนโยบายประหยัดพลังงานได้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าสื่อ Digital Signage น่าสนใจและชวนติดตามขนาดไหน ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีเกร็ดความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภานะคะ หรือว่ากิจกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรของเรานะคะ สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ในรูปแบบของสื่อดิจิทัลเนี่ยขออย่างเดียวนะคะทำเป็นแนวนอนมานะคะ ออกแบบให้สวยนะคะ อาจจะเป็นตัวอักษรสีสันสดใส ใส่กราฟิกทำอินโฟกราฟิกมา หรือแนบแอนิเมชันมาด้วยก็ยังได้นะคะ ส่วนถ้าเกิดจะทำเป็นวิดีโอนะคะ ก็แปลงไฟล์เป็นวิดีโอในรูปแบบของ MP4 มานะคะ เราก็จะได้ทั้งวิดีโอและภาพนิ่งค่ะ ส่วนสนใจยังไง สามารถติดต่อสอบถามส่งผลงานนะคะ ได้ที่พี่นกค่ะ ที่กลุ่มงานสารนิเทศสำนักประชาสัมพันธ์นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อค่ะ 02-242-5900 ต่อ 5454 ค่ะ ตามที่อยู่นี้นะคะ